ดาบคลื่นกระโดดหินผาขาไก่ สวัสดีครับทุกคน อยู่ผมซาโต้นะครับผมจากมิวแบททอนสตูดิโอนะครับวันนี้เราก็จะมาเล่น ROV นั่นเองนะครับผม มาเราไปกด rank กันเลยนะครับผม เกมแรกของวันนะฮะผมนี่ก็ประมาณกี่8 โมงนะครับผม กดกันเลยนะครับผมอุ้ยเจอคนด้วย มา ตัวที่เราจะฝึกนะครับผมจะเป็นตัวในส่วนของทาจินะครับผม ถ้าเกิดว่าเล่นไม่ถูกใจทุกคน ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าอะไร
ไม่บอก
เราไม่รู้ว่าเราจะได้เล่นทาจิหรือเปล่านะครับผม และอีกอย่างหนึ่งผมเพิ่งหัดเล่นนะครับผมสำหรับเจ้าตัวทาจินะ นาคอสเปิดก่อนเลยนะครับผม support จะได้อะไรฮะ support คง support โอเค ถามว่าทำไมผมไม่กดเรียวมะมาในเกมนี้นะครับผมก็เพราะว่า ผมอยากลองเล่นตัวอื่นๆบ้างนะครับผมสำหรับ ฮีโร่นะฮะแล้วก็คือ ในส่วนของเรียวมะ มันเข้ามือดีฮะแต่ว่า ผมก็ รู้สึกว่าไม่ได้เล่นเรียวมะนาน skill play ของผมมันก็เริ่มตกแล้วนะฮะผมก็เลยจะเลือกที่จะลอง เอา ขาไก่ <laughs> ผมก็เลยจะลองที่จะเอาขาไก่มาสู้ดีดูนะครับผม นะฮะ แล้วก็โดยรวมนะครับผมชอบเสียงพากย์ทาจิมากครับผม ใช่แค่นั้นแหละผมชอบเสียงพากย์ทาจิฮะ ดาบคลื่นกระโดดหินผาขาไก่ <laughs> โอเคชวบ นี่เลยเท่ขาไก่ แล้วทาจิมันต้อง up skill ไหนก่อนวะ ลุยเลยชวบ ชวบชวบเอาของตามเซตที่ได้ก็แล้วกันนะจ๊ะ อันแรกก็ออกอันนี้อันที่สอง อะไรดีอะ ช่างแม่ง เดี๋ยวค่อยดูสถานการณ์ทีหลัง ว่าเราจะโดนกดหรือว่าเราจะกดเขา ทาจิน่าจะแบบกดคนอื่นยากหรือเปล่า กูไม่เคยเล่น <laughs> แล้วก็ ออกมาก่อนนะครับผมเรียบร้อย stack ฟรีไอ้น้อง มา1 2 3ดึบดึบแล้วก็ปาด ulti เข้าไปดึบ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 เรียบร้อยโอ้ยมาจริงๆด้วย นี่สิ ที่เขาจะเรียกว่า ทาจิสายดึบ <laughs> เฮ้ย เอาเรื่อง โหไม่ธรรมดาทุกคน แข็งแกร่ง ถามจริงเหอะ นี่คนหรือขาไก่ครับเนี่ย อุ้ย ซูก้าคีติคอล เฮ้ยใจเย็นนะพี่ พี่ครับใจเย็นนะครับใจเย็นนะพี่ โห ไปไม่รอดเลยทีนี้ อีกนิดนึงอีกนิดนึงมา จับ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  <laughs> เป็นไงเป็นไงเป็นไง นายคอสจะมาเล่น นะฮะโอเคเราก็เก็บเลือดจาก Dark Slayer ได้เนาะ เอา โอเค <laughs> ตัวลาดไอ้ ทาจิเป็นตัวลาดทุกคน โอเค เฮ้ยเล่นมันดีนี่หว่าสงสัยซาโต้คงต้องเปลี่ยนเมนสักหน่อยละ นะฮะ โอเค อะไรเฮ้ย ห้าวนะมึงนายคอสไอ้ <laughs> โอเคนะครับผมอันติเรา6วินะฮะเอาเรียบร้อยนั่นไงกูว่าแล้วโดนเล่นจริงๆด้วย จริงๆจริงๆไม่ติงนางฮัลโหลน้องๆน้องๆน้องๆ โอ้ยซูก้า รู้สึกว่าเลนบนจะไหวอยู่มั้ง ไม่รู้แหละ ไหวไม่ไหวผมไม่รู้ แต่ที่รู้ ผมจะไม่ยุ่ง ค่อยไปยุ่งตอนที่แบบผมไหวนะฮะ ในช่วงนี้ผมก็ยังจะไม่ไหวอยู่นะฮะยังไม่ไหว นะครับผม โอ้ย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 หนึ่งสองสามแปะแปะชวับแปะพาสซีฟปึ๊บปั๊บ แปะพาสซีฟปึ๊บปั๊บเรียบร้อยชึบชับชึบชับโอเคหนึ่งสอง สองสามปึ๊บ แปะปั๊บ แล้วจากนั้นก็ส่งไอ้มาเกนก้าหัวเข้าไปตาย ไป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  นั่นแหละ แล้วก็เก็บไอ้มาเกนก้าหัวไปได้นะฮะ สวยงาม ไปต่อนะครับผมไป แล้วจากนั้น โอเค ชวบ2 3เฮ้ยเอ้ยปิงไอ กระโดดเอ้ย เฮียอะไรของมึงเนี่ยฮะ ปาดภาษีไป มันก็คงไม่ดิไม่ใช่ปาดภาษี เรียบร้อยแล้ว สวยงามอ้าวซูก้า เย็ดเค อย่าแจ็คทำ วิว <laughs> โอเค เรียบร้อย ของแท้ครับผมทุกคน อ้าวซูก้ามันเกิดแล้วนี่หว่า ไม่เป็นไร ในเมื่อซูเฮ้ยไอ้เชี่ยเชี่ย เชี่ย เอาเก็บเลือดไปหาเฮียอะไรโอ้ เวรกรรมจริงๆครับผม แทนที่เราจะไฟต่อได้เราไฟต่อไม่ได้เลยเก็บเลือด no มา ต่อเลยนะครับโอเคนะครับผมตอนนี้น่าจะเกิดแบบประเด็นขึ้นนะครับผม หรือเปล่าหรือเปล่าเกิดประเด็นขึ้นหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ไปต่อเลยนะครับชุบชับชึบชับ เราได้มานะครับผม และรู้สึกว่า ทางฝ่ายนั้นจะไม่ได้จบนะครับผม เอลสุนะครับเอลสุเรียบร้อยนะครับผม เรียบร้อยจริงๆด้วยไอ้เหี้ย <laughs> ฟิกเกอร์หนีไอ้ควย โอเคเราก็ ช่างแม่งเหอะ ไม่ตามก็ได้วะ เสียฟิกฟรีทุกคน รู้สึกว่า เน็ตของเราก็จะปิงเหมือนกันเนาะ ปิงหนักแบบหน่วงๆรู้สึกแบบนั้น นะฮะ แปะ1แปะ2แปะ3แล้วก็ปาดพาสซีฟไปป้าบแล้วก็ทึบทึบชับชึบอ้าวเที่ยตายจริงๆด้วย โอ้โห พี่นี่มันจะมารวมกันตัวอะไรกันขนาดนี้ล่ะพี่เฮ้ย พี่ใจเย็นสิพี่มีอะไรค่อยๆคุยกันพี่ โอ้โห ลาก่อนนิดนิดดับเบิลดอ อ้าว มันไม่ธรรมดาครับจังหวะนี้เราก็สอยเข้าไปครับผมสอยดากเรียบร้อยมา1 2 3ปึ๊บ แปะยึบเรียบร้อยครับผมมา เรียบร้อยครับผมเราทำการสอยอารามไปได้นะครับ โอเคนะครับผม แล้วก็ ไปต่อนะครับมา ตอนนี้เราก็สอยได้ต่อนะครับผมสอยทำการของซูก้านะครับโอ้โห สุดยอดนะครับผม ตอนนี้รู้น่าจะแบบมีท่าทีไม่เท่าไหร่ปรับ1 2ไม่ต้องเก็บ3ละตายจริงๆนะครับผมมาแล้วก็ไปต่อนะครับผมชึบชับชึบปิ๊งเอาปิ๊งชิบหายแล้วปิ๊งไม่ปิ๊งเฉยเอา <laughs> โอเคนะครับผมจบไปได้อย่างสวยงามนะครับผมสำหรับ Rank Commander นะครับผม IV หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็ เข้ามาได้นะครับผมอาจจะมีปิงบ้างก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับโอเค เราก็ชนะกันไปได้อย่างสวยงามนะครับผมอาจจะมีเสียงกดบ้างนะครับผมไม่ได้กดแรงขนาดนั้นนะครับผมไมค์ผมดีเกินไป <laughs> ว่าไปนั่น นะครับผม ว่าเขาไม่ได้ชิง IV แล้วโอ้โหสุดยอดจริงๆเลยคะแนนอันดับ <laughs> เฮ้ยจริงเหรอเฮ้ย นี่ทาจิครั้งแรกของกูเลยนะเนี่ยฮัลโหล เฮ้ยถามจริงเหอะโอ้ของแท้ของแท้ของแท้ กดใจให้ทาจิหน่อยเร็ว <laughs> เฮ้ย ชิคเค ก็ตามที่ว่าเลยนะฮะ ทาจิ โคตรเก่งผมก็ไปลองเล่นกับบอทมาแล้วนะครับผมสำหรับเจ้าตัวทาจินะฮะ ก็ รู้สึกว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนะครับผม เล่นกับบอทไปหลายตาเหมือนกันนะฮะโอเค ก็นะครับ แล้วก็ ถือว่าประสบความสำเร็จในการเอาตัวโล่เขียวนะครับผมตัวโล่เขียวมากด rank นะครับผม solo rank ซะด้วย นะฮะนี่นะครับผมสำหรับทาจินะครับผม ในเรื่อง ไว้เจอกัน ตอนตัดคลิปเสร็จนะจ๊ะ
I put a new fire.